ลองมันครับ ที่จับสัตว์ขึ้น ไป โอ้ย เอาไหม ล่มยังวะ คือว่าจูบพระเจ้า ไม่รู้ นั่นตัวละ มันสิมาก็มามันสิบ่มาก็บ่มา ไป โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เอาไหมครับ มันมาถึงทางลมบ่บุญอะไร ทำไมครับ เอาใจช่วย ไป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  โอ้ มันทางลงมันครับ มันมาพี่ ไปผิดทาง ขี่ไทยกับก่อนว่าไง แต่มันเลี่ยนอยู่วะ มือนั้นหัวซักกิน กิ่งกระดุมกระดุมโอ้ย สงสารเจ้าของครับ เตะก่อนกี่ไทยลง มา ขึ้นขึ้นน่ายขึ้น ไปไปไป ว่าจะลงไหมล่ะ โอ้ แต่เสียงคือขึ้นดีแท้ สนุกใหญ่บ่ มันว่าพังเลย เอาทางไหนกันเนี่ยลง สองนาทีแล้วบ่ทันได้ขึ้นนี่ มาแม่ อายพี่น้องเพิ่น ขึ้นขึ้นขึ้น ลงมา ไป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  โอ้ ตั้งสิไปได้สวยครับ มาถิ่มก่อน มันอยากเรียนโตจังหน่อยหนึ่ง โอ้ยแต่ว่ายางสิกับเมื่อยแล้วให้ก่อนขี้ไทย มีแต่ให้ว่าเรียนต่อไป ขึ้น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  พี่น้องเขาฝ่าฟังอยู่ อย่าเล่นโตปะนั่น เอา ไม่ไปลม ลมนึงก็ส่งแห้งแท้ งานถือทางบ่วะ แล้วก็พี่น้องถาฟังอยู่ เอา ลงมา จูบลมได้ไหมล่ะ พี่น้องถาเบิ่งอยู่ นี่เล่นตัวไหล ขึ้นแม่ ที่อายเขาดิ อืมลงมาลงมา ไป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  โอ้ เดี๋ยวนี้ไหนกูวะ ไอแลนด์ดิ สงสารเนี่ย เมื่อยเด้ใช่ กี่ไทยมันไง ขึ้นขึ้นขึ้นหำขึ้น สี่นาทีแล้วท่านได้สิ้นเสียงสนุกอยู่ ไปเด้อไปเตยให้ เพิ่นฟังไงเด้อ เตยให้พี่น้องฟังเด้อ พ่อเอ้ยมันจูบบ่แน่ มันมีกกใหม่อยู่ข้างหน้าครับ มันบัง สัตว์สูงบ่ เสียเทียมันก็จวดขึ้นดีแท้ มันสิหานาทีแล้ว มันได้ฟังอยู่ เอาเอาไปไปไป มาไหมลมแห้งๆเนี่ย มันบังกกใหม่อยู่ข้างหน้า โอ้พี่น้องเลย เนี่ย หัดไม่ดอกไอเขา ไม่ไม่ โอ้บ่คือหรอกครับ เอาไหมพี่น้อง มันยาวปวดหรอ นั่นน่ะก็จะไปปล่อยเสียกอีกคน ไม่จะไหน เอาใจยากแต่คนนี้ เฮ้ ไอ้เทียบมันบ่มีลมมันบ่มีคนเรียนให้เว้ย โอ้จนสนุเสียนี่ล่ะ จนสูดล่ะ เอาไปเบิ่ง เทียนเด้อ จับลงขี้ตมดิ ต้องเอาใจยากเลย มันวาวตัวหน่อยเสียสนุใหญ่ครับ ลมนี่แห้งอยู่ดอก แต่มันก็บ่ขึ้นแต่เด้ เอาเอาเอา มันมีลมจูบมันขึ้นไหม โอ้ ลั่นผิดก่อนแล้วพี่น้อง ทำไมเด้อ ค่อยไปเห็นไหมกันเด้อ ว่ามันลั่นผิดก่อนแล้วนะ แต่ พี่น้อง ฟังแน่นอนนะวันนี้ แต่ค่อย ลม ลมแห้ง คืนอันเนี้ยไอพี่น้องเพิ่นโอ้ย เคยเห็นฟังเนี่ย ไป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  โอ้มันบกหมุนสนุหามันนี่ โอ้ยโอ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นลงมาก่อนเถอะนะ สนุก็บ่หมุนเออโอ้ ไม่อายเขาดิ ทำให้มันครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว เออเดี๋ยวฟังนะครับ ได้ฟังสมใจแล้วแต่ว่าปล่อยเสือกพอทันยาว ผูกไว้ต่ำๆแล้วไปเอาเสือกขึ้น เสียได้ฟังไหมเด้อ พี่น้องครับ แค่นี้ก่อน